โยนมานี่เร็วอีกแค่นิดเดียวเราก็จะจัดการมันได้แล้ว อย่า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 พูดมากว่ะ ไอ้คลิปโง่แม่เป็นเต่าหรือไงเดินให้แม่เร็วๆหน่อยสิ เฮ้อ มันคิดว่ามึงเก๋ามากเลยคลิปได้ไง เออเมื่อกี้มึงเห็นหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนี่มันก็แค่ล่อให้มึงแยกออกมาจากกลุ่มจะได้รุมฆ่ามึงแถวๆป้อมกับดักโง่ๆ
แล้วมึงไม่คิดจะเตือนกูบ้างเลยเหรอ
เตือนทำไมล่ะก็มีแต่พวกโง่เท่านั้นแหละที่จะติดกับ อ่า มันหลอกจะฆ่าศัตรูทุกคนและมันหลอกก็จะทำลายป้อมศัตรูเพื่อชัยชนะอ่านี่มันกับดัก อ้อเยี่ยมเราเสียเพื่อนตั้งแต่เริ่มเกมอ่าช่วยมาหลอกตัว
อ่ามึงคิดว่าเราควรจะเข้าไปช่วยมาหลอกดีหรือเปล่า
ไม่อะคนมันมีเยอะเดี๋ยวเข้าไปก็ตายแล้วนี่มันเกมทีมฝั่งละห้าคนไม่ใช่เหรอแล้วคนอื่นมันไปไหนหมดเนี่ย อ่า โอเคเกมง่ายๆตีป้อมและทำลายฐานศัตรูแต่พวกมึงมันโง่เพราะฉะนั้นฟังกูถ้ามึงอยากชนะ มึงป้อแป้มึงตายง่ายมากะโก มึงอ้วนมึงโง่มึงเป็นโลกมนุษย์ มึงคิดว่ามีเขาแล้วมึงเจ๋งมากเหรอมึงเข้าป่าเวลาสัตว์แล้วไม่ต้องกลับมาจนกว่าคนมันจะยาวเท่าเขามึงได้มึง
อยู่เฉยๆ
กูไม่รู้ว่าที่บ้านมึงโตมายังไงแต่ทำไมมึงต้องปากหมาแบบนั้นด้วยวะ เย้พวกโง่ <laughs> ป้อมมึงเป็นของกูแล้วนาคตจัดการ <laughs> กูวับกลับบ้านแล้วเว้ยไอ้พวกโง่ เออ อา มาละขอโทษ
อ่าไม่เป็นไรมาหรอกวันหลังก็ระวังให้ดีกว่านี้แล้วกัน
ขอบใจมากเว้ยไอ้อ้วน เราเสียป้อมแรกไปก็เพราะมึงมาหลอกก็แค่อยากช่วยอ๋ออยากช่วยเหรอทำไมไม่ลองไปยืนให้รถสิบล้อมันทำเผื่อตัวเองจะมีประโยชน์บ้างล่ะไอ้ก้อนไขมันติดปีกอ้า ไอ้ยอนมึงไม่เห็นต้องใจร้ายกับมาหรอกขนาดนั้นเลยนี่ อ้าวกูยังด่าน้อยไปเพราะมึงก็ด้วยมุลาดถ้ามึงไม่เอาแต่พูดมากป่านนี้ป้อมเราก็ไม่โดนระเบิดหรอกไอ้ไร้ประโยชน์อ้อนี่ความผิดกูเหรอนั่นโชคดีตีป้อมคนเดียวแล้วกันเพราะกูจะไม่กวนมึงอีกแล้วอ้อไปเลยกูตีป้อมคนเดียวก็ได้ยังไงทีมกูก็มีแต่พวกโง่ๆอยู่แล้ว แต่ก็น่าคิดนะไอโอมาที่เข้าป่ามันหายไปไหนแล้ว ยอนมูลาดมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า กูกลัว อ้า ไปเลยไอทีมโง่ๆกูไม่ต้องการพวกมึงหรอก มึงคอยดูกูกูจะทำลายป้อมศัตรูโดยตัวคนเดียว ตัวคนอ่ะ อ้าซูเปอร์แมนมึงอยู่ในเกมด้วยเหรอเนี่ย
ได้ยินว่าชอบป้อมมากนี่
ไม่ไปอยู่กับมันเลยล่ะ โอเคต้องขอโทษด้วยที่กูเคยดูถูกพวกมึงไว้แต่เห็นได้ชัดว่าเราจะชนะไม่ได้ถ้าเราไม่ร่วมมือกันเป็นหนึ่ง
มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงกำลังพูดกับพวกครีปอยู่
ก็ใช่นะสิทำไมมึงคิดว่ากูจะกลับไปง้อทีมโง่ๆแบบพวกมึงเหรอคลิปทำลายป้อมเพื่อชัยชนะ แอดอ้าบุลาดกูขอโทษกูก็แค่อยากให้พวกมึงเล่นดีๆเฉยๆกูสู้คนเดียวไม่ได้กูโดนไอ้กล้ามโตเล่นมาสามรอบแล้วเนี่ย
อ๋อ กูเข้าใจมึงว่ายอน แต่ถ้ามึงด่ามั่วซั่วแบบนี้ไม่มีใครก็อยากจะช่วยมึงหรอก ทำไมมึงไม่ลองแนะนำดีๆแทนที่จะไปด่าคนอื่นเขาล่ะ แบบนั้นคนอื่นจะได้ไม่เสียกำลังใจและน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าตอนนี้แล้วกัน
มึงคิดว่าตอนนี้เรายังมีโอกาสชนะจริงๆเหรอ
อ้าวแน่นอนสิถ้าทุกคนช่วยกัน แถมเรายังเหลือป้อมอีกตั้งป้อมหนึ่งเนี่ย
โอเคคิดในแง่ดีเราก็ยังเหลือฐานบ้านเราอยู่
แต่เราจะไม่ชนะแน่ถ้าเราไม่มีทีม มึงไปตามมาหลอกมาเดี๋ยวกูจะไปตามคนอื่นมาให้ และอย่าลืมล่ะ พูดดีๆ ไม่งั้นเราแพ้หมดแน่
แล้วไอ้มันหลอกมันอยู่ไหน หัดดูตามมาตาเรือบ้างสิพวกโง่ โอ้ว่าไงมันหลอกโอ้นักธนูใจร้อนอย่าด่ามันหลอกโอ้ให้ใจเย็นๆเพื่อนมันหลอกกูขอโทษไว้ที่เคยด่ามึงไว้แบบนั้นมึงอาจจะพลาดแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่กูต้องไปด่ามึงให้รถสิบล้อทับ แต่ทีมเราคงชนะไม่ได้แน่ถ้าไม่มีมึงมึงพอจะกลับมาช่วยเราหน่อยได้ไหมแปลว่ามาหลอกมีประโยชน์ใช่ไหมใช่ทีมเราต้องการแทง เย้มาหลอกรู้สึกดีขึ้นมาหลอกจะได้ไม่ต้องยืนรอให้รถสิบล้อมาทับเพื่อให้ตัวเองมีประโยชน์นั่นนั่นแหละเหตุผลที่มึงมาอยู่ตรงเนี้ย อ้า
ดูฐานพวกโง่สิ ไม่มีใครอยู่เลย สงสัยคงงองแงยอมแพ้กันหมดแล้ว ไปเลยพวกลูกน้องโง่ๆทำลายฐานมันแล้วจบเกมนี้ซะ
อ้า
เออยังมีพวกโง่อยู่ในฐาน
จัดการมันเลย นี่แหละมันแยกตัวแล้วจัดการทีละตัวเลย อ้าวอ้าว
เออมันโจมตีมาจากข้างหลัง
มุลาดรับไป ที่นี่ไม่มีคนช่วยละสิไอ้อ้วน นี่ยังไม่จบหรอกเว้ยพวกมึงจะต้องเสียใจที่เข้ามา
เออพวกโรคจิต
ทำดีมากไอ้เพื่อนวิตฐานเอาสอนพระเจ้าไปแดกเออ อ๋อกูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะจัดการศัตรูทั้งหมดได้เร็วแบบเนี้ยพวกเรามันสุดยอด
เห็นไหมล่ะว่ามันดีกว่าเยอะถ้าเราจะแนะนำดีๆแทนที่จะไปด่าทอคนอื่นให้เสียกำลัง
โอ้โหเกมนี้อีกฝั่งมันต้องมีห้าคนสิมีใครเห็นไอ้ซูเปอร์แมนบ้างล่ะเออ อ้ากูว่าแล้วว่ากูกำลังเล่นกับทีมงงโง่พวกมึงมันไร้ประ อ้า